ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนะคะมุกค่ะ ตอนนี้กับ channel มุกซ่านะคะ เย่ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้มาเล่นนอกบ้านนะคะ ep สองนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับ channel
พี่จีรับ Channel ค่ะ
เย่แล้ววันนี้มุกก็จะมาเล่นเกมนี้อีกแล้วนะคะเล่นกับ
อะไรไฮไฮอะไรวะนี่แหละไฮอะไรสักอย่าง
ใช่ H I
อะไรดอท ไอ โอ
L นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นกับเมจิเลิฟ Channel นะคะ
ขอติดตั้งอันนี้แป๊บอุ๊
ค่ะเดี๋ยวรอพี่เมจิ เอ่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นเสียงเด็กนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ามาเล่นนอกบ้านเนาะ โอเค ไปเริ่มเกมกันเลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนเอ่อเซิร์ฟเวอร์ เป็นออส
เฮ้ย
เป็นออสเตรเลียนะคะ อู้ขอโทษนะครับผม
ได้ไปไหนออฟฟิศเหรอ
ออฟฟิศครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าห้องนะคะ
แต่ว่าเวลามันจะหมดแล้วอะ
เดี๋ยวเข้าห้องอื่นไง
สร้างห้องใหม่เลย
ไม่เดี๋ยวสร้างห้องอื่นไงใช่แล้ว ห้าแปดศูนย์เป็นเรียงมาขึ้นไปตามนะ
สองห้าแปด
ห้าแปดศูนย์นะคะเสร็จสิ้นแล้วก็เป็นห้องลับนะคะ อยากให้แบบห้องลับไม่อยากให้ใครเข้าด้วย
เดี๋ยวเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นไปก่อนเนาะ นะคะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยเข้าร่วมเกม เราเริ่มเกม เราจะเป็นอะไรล่ะคะอันนี้เป็น อี พี สองแล้วเนาะแต่มุกเริ่มเขียนเออลืมลืมเขียน อี พี แรกว่า เอ้ยเป็นห้องน้ำเหรอ มุกลืมเขียน อี พี แรกว่าอันนั้นนะคะลืมเขียน อี พี แรกว่า อี พี หนึ่ง ก็เลยลืม ขอโทษนะจ๊ะ ไม่อะมันมีโถส้วมอยู่แล้วจะไปทางไหนอะ มันไปไหนไม่ได้อะเปลี่ยนสิ่งของแล้ว ยิงเข้าไปใหญ่ ไม่นะ เฮ้ยตรงนี้ไง นี่นะคะเราเจอที่แล้วเราเจอที่อยู่อาศัยแล้วค่ะ จึ๊บเดี๋ยวต้องอยู่ใกล้ๆตรงนี้เข้าไว้โอ้ ต้องหันหน้ามา โอเคค่ะ เสียงจานนะคะ
รูดเครื่องแรง
นี่หุย นี่นะคะ โอ้โหทีวีบ้านไหนเขามาอยู่ตรงนี้กันนะคะเนี่ยค่ะ มันต้องจับได้แน่ใครจับไม่ได้ก็บ้าแล้วค่ะ มันจับไม่ได้เยี่ยมค่ะโอ้ my god นี่ตัวเรา
มันบ้าไปแล้ว
ใช่นะคะ นี่คือไม่รวม
นี่ใช่ป่ะแอปที่มุกใช้
ไหน ใช่ โอเค เดี๋ยวเราก็จะรอมันหาเจอ <laughs> เรียกมันเลย แล้วโซฟาบ้านไหนเขามาอยู่ตรงนี้กันนะ
แล้ว
มุกแบบขั้นเทพที่สุดแล้วค่ะ
อยากทำนะ
อุ้ยนี่ดีอ่ะ มา มาเข้าในนี้ก็ได้เนี่ย ปกติ ซึ่งไม่มีใครเห็นเข้าไว้ บายบายแมป Ready go free go บ้า
เหลืออีกสิบคนในโหยค่ะพรุ่งนี้ มันโคตรง่ายเลย มันมีแบบอย่างเงี้ยด้วยอ่ะ ดูดิ
โอเคค่ะ ก็เหลือเวลาอีกสองนาทีเท่านั้นอ้าเดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้เห็นอะไรแปลกๆ
มุกเป็นคนซ่อนใช่ไหม
กล่องอะไรเนี่ย
กล่องหีบสมบัติมาอยู่อะไรตรงโถส้วมคะเนี่ย บ้าเปล่าคะ
คนละโอ้โห มันมาสงสัยได้ไงเนี่ย ไอ้ง่าว ไอ้งั่ง
ไอ้หงำ
เดี๋ยวจะเดี๋ยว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 จะเดี๋ยว โซโหโซฟาเยี่ยมค่ะ ฉันดีมากๆ ในนี้มีคนซ่อนหรือไม่ติดตามชม ค่ะไม่มีนะคะ นี่เตียงเหรอเนี่ยนี่เตียงเหรอเนี่ยฮะ อ๋อโตนะตรงนี้ เยี่ยม ตีมันเลยตีมันเลยตีมันเลย ตีโอ้โหไอ้ง่างเอาไอ้ง่างนะไอ้ง่าง ไม่เจอได้ไงฉลาดจริงๆ
โหลดไม่ได้
โอ้ถ้าขับเป็นของก็มาอยู่ตรงนี้ได้นะคะมี ซี พี ยู ด้วย ครบชุด
หาคอมนี่คอมอยู่นะ
ลงตัว ไม่มีคอมเลยนะคะเหลืออีกสี่สิบห้าวินาที ตอนนี้เดี๋ยวมุกจะไปหาตัวมุกนะหายเอ้ยนี่ไงคอม ที่คอมหรือทีวีเนี่ยคอมรุ่นเก่า <laughs> นะคะเดี๋ยวตัวมุกอยู่ไหนเนี่ยหาก่อนหาก่อน
นาฬิกา
ใช่เราเป็นนาฬิกาอ๋อในนี้ในนี้ ใช่ปะ
ข้างนอก
ไม่ใช่นะคะ อยู่ข้างนอก อยู่ตรงอ้อนี่ไง
นี่ไง
พ่อมุกมานะจ๊ะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวไป
เนี่ยค่ะยังไม่มีค่ะเจอหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์หมดเวลา ให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครนะคะเดี๋ยวขอเปิดเสียงแป๊บ ถ้ามุกเปิดเสียงแล้วเสียงมุกไม่ดัง เท่าใครก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเคนะคะ เลอะเทอะ ทีมตามหาจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ นี่นะคะดูตัวตัวมุกจะเป็นแบบนี้ นี่ตัวมุกแบบโคตรน่าเกลียด อยากเปลี่ยนตัวมากเลย นี่นะคะตัวมุก น่าเกลียด อยากได้แบบผู้หญิง ซองจุงกิ เล่นค่ะ ตอนนี้เสร็จก็น่าจะ ดูนะคะดู
ตรงนี้
นี้น้องหมานะคะแล้วมุกก็ไม่เคย ส่วนอันนี้ก็ เปลี่ยนหรือเปล่า
นี่ไม่เคยเล่นอันนี้นะ
นี่นะคะน้องหมานะคะ
ไม่เคยเล่น
โอเคค่ะ หาไม่เจอเลยหาเจอแค่อันเดียว
นั่นไง
บาร์อะไรไม่รู้นะ ใหญ่มาก เดี๋ยว แล้วลำโพงบ้านไหนไม่รู้นะคะบ้านก็ใหญ่ โอเคค่ะสำหรับนี้มันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ บ๊ายบาย